ก็คือย่างในที่อันนี้เลย แอร์ฟรายเลยทุกคน แล้วก็เราจะมาทำน้ำตก แต่ว่าอันนี้ไม่เอาย่างแบบ ไม่ย่างแบบมาก เตรียมไว้แล้ว จะใส่น้ำนิดนึง ขั้นตอนต่อไปก็คือโคเลโคเล คนนะคะ แล้วก็กัน โอ้โห โทษนะทุกคน ทัพพีก็ไม่มีหรอก ซื้อมาก็โดนขโมย ก็เลยไม่ซื้อ เรื่องของทัพพี ใส่พริกนิดเดียวค่ะ ไม่ใส่เยอะ เสร็จแล้วค่ะ ก็กินในนี้แหละ เบื้องหลังมีเยอะกว่านี้ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ลาบภายในไม่กี่ น้ำตกภายในไม่กี่นาที กินได้ โอ้โห อร่อยแล้วว่ะ อย่าบอกใครเลย เหลือก็เอาไปด้วยก้นหม้อ ใส่กล่องไมโครเวฟไปด้วย พอเสร็จก็เอามากินกับนี่ เรียบร้อย กินได้ทุกคน เออ น่าอร่อยมาก นี่คือน้ำตกค่ะ แบบง่ายๆ